ขึ้นได้พวกเราขึ้นได้หรือเปล่า
ขึ้นขึ้นขึ้น
เจ้าหันจับไปอ้าว
เบิ่งที่น้องข้านไปผม
โอ้ย ไหวไหว
แย่กับไปบังบังบังโอ้ยยังไง
เดี๋ยวก่อนเด้อลุงขึ้นมาเทิงก่อน ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอ้ยคุณไม่รอไว้
สาๆแต่อย่าให้เยว
ขึ้นข้างในเหรอ
ขึ้นตามขั้นไดนี่แหละครับ
คือข้างในน้ำซะเบนี่
ขึ้นไปเลย
คอยเด้อ
คุณมาเลยเอ้ย คุณ
ไตไปคืออ่ายไตไปไตไป
ไอทีขา
คอยเด้อ
มาขึ้นดังดุ้งได้มา เอาขึ้นดัง
มันเปื้อน
ขึ้นดัง ขึ้นดังขึ้นดัง กอดข้อ
ไว้ อุ้ยเจ็บเลย
นะฮะมา
โอ้ย โทษอ่ะ
ป้าไม่ขึ้นเด้งหมดนะ ขึ้นได้วันค่ะ
แป๊บนึงจับไปนาน
จับรถ
อ้าวก้านสีแดง สบายอ่ะมันนี่
ห้านหมดอ่ะ